พร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็สจไอสอง แล้วกำนันอนุพันธ์ก็ถือว่าเรามาร่วมกันรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุเนื่องจากว่า มันค่อนข้างจะอาจจะดูว่าเลิกว่า เลยมาหลายวันแต่จริงๆแล้วก็คือว่า มันก็ยังถือว่าเป็นเดือนของปีใหม่อยู่นะครับยังถือว่าเป็นเดือนของปีใหม่อยู่เนื่องจาก มีหลายแห่งแล้วผมเองก็ต้องการผมกับนายกประเดชก็ต้องการที่จะได้พบกับผู้สูงอายุทั้งตำบลระบำบางที่ผมก็ได้ไปมาแล้วนะครับบางที่ในในตำบลระบำบางหมู่ก็ได้เข้าไปมาแล้วแต่ก็เห็นว่าถ้าจะไปทุกหมู่คงไม่ทันเพราะ ครับในช่วงของสงกรานต์ มีหลาย
ใครใครใครได้ยินบ้างว่าเมื่อกี้นั้นอยู่บนเวทีผมพูดว่าอะไรบอกมี